อ่า คราวนี้จากคราวที่แล้วที่เราเจอกันครั้งล่าสุดไปเมื่อวันที่ ที่เท่าไหร่ เออ ใช่ไหมเสร็จแล้วครูก็ไปราชการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชดเชยของวันที่ครูไปราชการ คราวนี้คราวก่อนเนี่ยครูให้หา ซี เอ็ม กับ ซี จี ไปแล้วจำได้ไหม ก็คือถ้าสมมุติว่าวัตถุที่มันทำไมคะ เป็นรูปทรงเลขาคณิตแบบเนี้ย เออจุดศูนย์กลางมวล จุดศูนย์ถ่วงของมันน่ะก็จะอยู่ที่จุดกึ่งกลาง ตำแหน่งกึ่งกลางของวัตถุใช่ไหม อันนี้ก็เรียกเป็นระนาบสองมิติใช่ไหม ก็คือจุดตัดของเส้นทแยงมุม เวชมันก็จะลงที่ตรงกลาง ถ้าเกิดว่าเราเอาแผ่นไม้อันเนี้ย อย่างเช่นแผ่นไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้าอันเนี้ยไปเจาะรูตรงกลางที่จุดตัดของเส้นทแยงมุม แล้วก็แขวนในแนวระนาบแบบเนี้ย ก็คือมันจะไม่หมุน ก็คือหมายความว่าไม่เอียง balance นั่นเองใช่ไหม คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นรูปร่างแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นรูปทรงใช่ไหม มีความหนาเกิดขึ้น อย่างเช่นอันเนี้ยทรงกระบอก ถูกป่ะคะ นี่ทรงกระบอก อันดับแรกเราก็ดูความอะไรก่อน ความสูง สมมุติเนี่ยความสูงมันเป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า ใช่ไหม ที่กึ่งกลางก็คือ สิบสองจุดห้า เซนติเมตร ถูกไหม ขึ้นมาครึ่งหนึ่ง สิบสองจุดห้า เสร็จแล้วเราก็วัดเส้นผ่านศูนย์กลาง อันนี้ครูวัดได้แปด ก็คือสี่ที่จุดกึ่งกลางเนี่ยวัดเข้ามาสี่ก็คือจุดกึ่งกลางของวงกลม ใช่ไหม อยู่ในนี้ ใช่ไหม ศูนย์กลางมวลของมันจะอยู่ในนี้ คราวนี้ ถ้าเกิดว่าวัตถุมันสม่ำเสมอแบบเนี้ย สม่ำเสมอ เขาเรียกว่าเนื้อมันเป็นเนื้อเดียวกันตลอดทั้งหมด แบบเป็นทรงเดียวกันไม่มีการทอดกิ่วไม่มีอะไรเลย ก็คือหมายความว่า จุดศูนย์ถ่วงและจุด ซี เอ็ม มันก็อยู่ที่จุดเดียวกัน แต่คราวนี้พอครู อ่า ดูนะ การออกแรงกระทำเนี่ย ถ้าสมมุติว่าออกแรงผ่านจุดศูนย์กลางมวล วัตถุก็จะเป็นไงคะ เลื่อนตำแหน่งไป คราวนี้นักเรียนจะเห็นไว้ตรงข้างล่างเนี่ยมันมีความหนาใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นเมื่อครูเมื่อกี้บอกว่าที่ตำแหน่งกึ่งกลางเนี่ยถ้าเกิดออกแรง อ่า ก็คือเป็นไงคะ วัตถุจะเลื่อนตำแหน่งใช่ไหม ไม่หมุน เนี่ย การหมุนของวัตถุจะเกิดขึ้นเมื่อแรงกระทำต่อวัตถุไม่ผ่านจุดศูนย์กลางมวล เช่นออกแรงแบบนี้ เห็นไหม วัตถุเป็นไงคะ จะล้ม หรือออกแรงด้านล่างแบบนี้ ถ้าอย่างออกแรงด้านล่างโอเค พื้นผิวสัมผัสมันเยอะมันก็เลยไม่ล้ม แต่จริงเนี่ย ถ้าสมมุติว่าออกแรงแบบเร็วๆ เร็วๆแบบนี้ นักเรียนจะเห็นว่าจังหวะหนึ่งที่มันทำไมคะ เอ็นมาข้างหลังใช่ไหม อ้าวดูใหม่อาจจะดูไม่ทัน เห็นไหมอย่างเช่นออกแรงเนี่ยกระทำเร็วๆที่ฐานเห็นปะคะมันก็จะล้มมาทางนี้ถูกไหมเป็นการออกแรงไม่ผ่านจุดศูนย์กลางมวลแต่ถ้าออกแรงตรงเนี้ย แถวแถวจุดศูนย์กลางมวลวัตถุมันก็จะเป็นไงคะเลื่อนตำแหน่งไป คราวนี้นักเรียนคงเคยเห็นไอ้ตุ๊กตาล้มลุกเขาก็เป็นไงคะเติมอะไรลงไป เติมอะไรลงไป
น้
เออเติมน้ำเพื่อให้ศูนย์ถ่วงอ่ะ มันย้ายมาอยู่ตรงไหน
ำ ล้าง
สูงขึ้นหรือว่าต่ำลง เออต่ำลงใช่ไหมเมื่อกี้ออกแรงเนี่ยตรงเนี้ย เมื่อกี้ครูตีตรงเนี้ยเป็นไงเมื่อกี้วัตถุเป็นไงไปแล้ว ล้มใช่ไหมคะล้มเอนแต่เนี้ย ล้มไหม ไม่ล้ม เพราะศูนย์ถ่วง ซี จี มันได้ย้ายที่ลงมาอยู่ตรงไหนแล้ว ข้างล่าง อาคารบ้านเรือนก็เช่นกันพวกเราเป็นช่างก่อสร้าง เขาบอกว่าชั้นบนบนเนี่ย มันควรจะยิ่งใช้วัสดุที่เป็นไงลงไปเรื่อยๆเบาลงไปเรื่อยๆ แต่ข้างล่างเนี่ยมันต้องรับอะไรคะต้องรับน้ำหนักจากชั้นบนใช่ไหมมันควรจะมีความแข็งแรงมั่นคงถูกป่ะแต่ชั้นบนเนี่ย วัสดุที่มากั้นห้องอะไรเงี้ยเขาก็มักจะเลือกวัสดุที่มันเป็นไงลงเบาลงถูกป่ะคะอย่างคอนโดบางทีโรงแรมห้องของโรงแรมอ่ะ อ่านักเรียนอาจจะเคยได้ดูหนังเรื่อง Friend Zone Friend Zone หรือเปล่านะที่นายกับใบเฟิร์นก็คือเอา อะไรไปฟันเอาแก้วหรืออะไรเงี้ยไปฟัน นั่นก็คือหมายความว่าจริงๆแล้วผนังเนี่ยมันบางมากแต่เขาพยายามกรุด้วยอะไรคะ ผ้าหรือวัสดุอะไรนุ่มๆเพื่อเก็บเสียงเพราะโรงแรมบางทีก็จุดประสงค์อะเนาะ จริงๆก็คือพักอะไรพ่อแม่ลูกแต่ว่าบางทีบางคนเขาก็มาแบบว่า one night stand อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือบอกให้รู้ว่าช่างก่อสร้างเนี่ยนะ เอ่อการเลือกวัสดุเนี่ยสำคัญวันนี้ชี้ให้เห็นแล้วว่า ซี เอ็ม กับ ซี จี ต่างกันยังไงถ้าเกิดว่าวัสดุเนื้อสม่ำเสมอเป็นเนื้อเดียวกัน ซี เอ็ม กับ ซี จี อยู่ที่จุดเดียวกัน ซี เอ็ม คือศูนย์กลางมวล ซี จี คือศูนย์ถ่วง ใช่ไหมคะแต่พอมันไม่สม่ำเสมออย่างเงี้ยไม่สม่ำเสมอข้างล่างมีความหนาแน่นเป็นไงกว่า มากกว่าศูนย์ถ่วงจะย้ายที่ลงมาและต่ำๆเวลาคนที่เขาบรรทุกสินค้าไปขายเนี่ยรถนะคะตู้คอนเทนเนอร์เขาก็จะต้องบรรทุกของหนักๆไว้ล่างๆหรือบนๆคะ เออ ข้างล่างเพื่อให้ศูนย์ถ่วงมันอยู่ต่ำ เวลาเข้าโค้งมันจะได้ไม่คว่ำ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ข้างล่างบรรทุกสำลี ข้างบนบรรทุกลังเบียร์ เข้าโค้งทีเป็นไงคะ เทกระจาด ใช่ไหม เออ ไข่เคยแตกหมดอะไรอย่างเงี้ย สินค้าที่มาส่งโลตัสมันมีหลายอย่างนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่าง ซี เอ็ม กับ ซี จี คราวนี้พอนำมาสู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ คราวที่แล้วครูก็ให้นักเรียนดูไปแล้วเนาะว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ วัตถุที่มันเป็นไง อันเนี้ยไม่เป็นรูปทรงเลขาคณิตเห็นป่ะ เขาก็มีวิธีการหาศูนย์ถ่วง ถูกป่ะ อันนี้สอนไปแล้วใช่ไหมภาพนี้ ใช่ไหมคะ ก็เจาะรูอย่างน้อยสามรู แล้วก็เอาไปแขวน แล้วก็ทิ้งน็อตทิ้งดิ่งลงมา ก็จะมีแนวเส้นตรง ใช่ไหมคะ เกิดขึ้น เสร็จแล้วก็ย้าย เอาไอ้ตรงนี้ไปแขวนตรงนี้บ้าง แล้วก็ทิ้งน็อตดิ่งลงมา เสร็จแล้วก็เอาตรงนี้ย้ายมาแขวนตรงนี้ทิ้งน็อตดิ่งลงมา มันก็จะได้จุดตัดของเส้นตรงสามเส้น จุด O พอเอาไปทำไมคะ ไปตั้ง เอาแผ่นอะไรอย่างเงี้ยไปตั้งตรงจุด O อ่ะ มันก็จะเป็นไงคะ สมดุลไม่คว่ำ balance แบบนั้น อันนี้นะคะ ซึ่งคราวนี้พอมาเรื่องสมดุลของการหมุนหรือโมเมนต์เนี่ย เอาดูนะ ก็หมายความว่าอะไร อย่างถ้าวัตถุเป็นทรงอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ จุดตัดของเส้นทแยงมุมและลึกลงไปที่กึ่งกลาง อันนี้มีสามแกนเนาะ แกน x แกน y แล้วก็แกน z ถ้าเอาไปแขวนอย่างเงี้ย มันก็เป็นไงคะ balance เหมือนพัดลมอย่างเงี้ยมันก็ balance ระยะห่างระหว่างใบพัดสามใบพัดต้องทำมุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศากัน เพราะว่าวงกลมเนี่ย กี่องศามุมอะ เออ สามร้อยหกสิบ ถ้าเกิดสี่ใบพัดก็ต้องห่างกัน เก้าสิบ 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 ใช่ไหม นักเรียนอาจจะเคยเห็นพัดลมที่แบบ เออเขาเรียกอะไรนะ เปิดไว้เฉยๆ ไม่ได้ต้องการความเย็น ให้มันมี movement ให้มัน flow ในร้านอาหารเฉยๆ ใบพัดเพียบเลยเคยเห็นปะ แล้วก็เปิดแบบ slow ช้าๆ แล้วก็มีโคมฟงโคมไฟ อันนั้นนะเขาก็จะต้องเป็นไงคะ ติดตั้งมาอย่างดีและคำนวณศูนย์ถ่วง ซี จี มาเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เปิดไป โอ้โห นอกจากจะหมุนรอบแกนแล้วยังหมุน หมุนอะไรไปด้วยแบบโคจรนะคะ เหวี่ยง ดูแล้วปลอดภัยไหมนะไปนั่งกินก็ระแวงไปด้วย ถูกไหมอ่ะ คราวนี้นะคะ จากภาพนี้ อ่ะ ดู เอฟ หนึ่ง อย่างเงี้ย เรียกว่าผ่านจุดศูนย์กลางมวลไหม เอฟ หนึ่ง ผ่าน เพราะฉะนั้นวัตถุจะล้มไหมแบบนี้ ไม่ล้มแต่จะเลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้าออกแรงที่ตำแหน่ง เอฟ สอง มันไม่ผ่าน ซี เอ็ม วัตถุจะขมับมาทางไหน ในทิศ ตามเข็มนาฬิกาเขาเรียกว่าเกิดแรงบิดและ หรือถ้าออกแรงที่ตำแหน่งนี้โอเควัตถุมันอาจจะเป็นไงขยับยากหน่อยเพราะว่าพื้นผิวมีแรงเสียดทานใช่ไหมเออมันจะฝืดๆนะคะอันนี้เราดูแค่ตรงนี้ก่อนเขาบอก เอฟ หนึ่ง กระทำผ่านจุด ซี เอ็ม วัตถุจะไม่หมุนแต่ เอฟ สอง กระทำโดยไม่ผ่านจุด ซี เอ็ม วัตถุจะหมุนหรือล้ม พอล้มแล้วเขาเกิดสิ่งที่เรียกว่าแรงบิดหรือทอร์ก แล้วนักเรียนย้ายตู้เย็นไปดันข้างบนเงี้ยได้ไหมเราก็ควรจะดันล่างๆใช่ไหมคะ ถ้าไปดันข้างบนก็ล้มใช่ไหมคะอ่ะ ในศัพท์ช่างถ้าเป็นพวกช่างกลช่างยนต์ช่างเชื่อมเขาเรียกว่าทอร์กหรือแรงบิด หรือเรียกอย่างว่าโมเมนต์ถ้าโมเมนต์ก็คือหมายความว่าเออต้องมีแบบสองข้างอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าแรงบิดเนี่ยอาจจะหมายถึงการเกิดแรงกระทำรอบจุดหมุนที่ด้านด้านเดียวนะคะ ทอร์กหรือแรงบิดอาจเรียกอย่างว่าโมเมนต์ตัว M เนี่ยมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรนิวตันเมตรนะไม่ใช่นิวตันต่อเมตรนิวตันคูณเมตรเพราะอะไรเพราะทอร์กเกิดจากแรงคูณด้วยระยะ R F เนี่ยเรียนไปแล้วแรงใช่ไหมมีหน่วยเป็นอะไร เออ หน่วยอื่นอาจจะตอบไม่ถูกนะแต่ว่าแรงเนี่ยหน่วยนิวตัน เสร็จแล้ว R เขาเรียกว่าระยะตั้งฉากกับแนวแรงไปยังจุดหมุนมีหน่วยเมตรเป็นไงระยะตั้งฉาก ก็คือนี่คือแนวแรงใช่ไหมสีน้ำเงินเนี่ยแนวแรง เสร็จแล้ววัดระยะตั้งฉาก เออก็คือแนวนี้ไปยังจุดหมุนก็คือระยะ R เห็นว่ามันตั้งฉากกันนะคะตั้งฉากกัน อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อทอร์กเกิดจากแรงคูณอะไรคะ แรงคูณระยะทาง มันก็เลย มีหน่วยเป็น นิวตัน เมตรนั่นเองเห็นไหมมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรนั่นเองอยู่ในหนังสือหน้าอะไรเปิดดูประกอบไปด้วยนะคะ เห็นไหม M คือโมเมนต์ของแรงหน่วยเป็นนิวตันเมตร ทอร์กคือแรงบิดเป็นหน่วยนิวตันเมตรเหมือนกันคราวนี้มาดูตัวอย่าง จากภาพเนี้ย ข้อหนึ่ง ประแจ ยาว ศูนย์จุดสาม เมตร นะคะประแจยาว ศูนย์จุดสาม เมตร อยู่ ออกแรงกระทำ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ร้อยนิวตันเท่ากันแต่ทิศทางเป็นไงกันเนี่ย เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม อ่ะ เออทิศทางไม่เหมือนกัน การออกแรงในแนว เอฟ หนึ่ง ดูเหมือนจะถนัดที่สุดนึกออกปะ ในแนวตั้งฉากกับแนวประแจเลยใช่ไหมคะเหมือนกับแม่แรงอะ แม่แรงอะไรอย่างเงี้ยเออออกแรง ในทิศตั้งฉากกับแนวด้ามของแม่แรง เคยใช้ชะแลงไหมงัดฝาท่อระบายน้ำ หรือใช้อะไรอีกมางัดปลากระป๋อง ช้อน เออ นั่นคือแรงบิด นั่นคือแรงบิด ความยาวของช้อนกับแรงที่นักเรียนกระทำคูณกันทำให้เกิดแรงบิดใช่ไหมคะ เป็น cross เป็นการ cross vector อ่ะ คราวนี้ดูนะคะ จงหา ทอร์กเนื่องจากแรงกอไก่ เอฟ หนึ่ง ดูเด้อ เพราะฉะนั้น เอฟ หนึ่ง ทำให้เกิด ทอร์กหมายเลขหนึ่ง ก็เท่ากับ เอฟ หนึ่ง คูณ R เอฟ หนึ่ง อยู่ในแนวนี้ R อยู่ในแนวนี้ ตั้งฉากกันแล้วไหม ตั้งฉากกันแล้ว ก็เอา เอฟ หนึ่ง คูณกับ R ได้เลย ร้อย คูณ ศูนย์จุดสาม เท่ากับ สามสิบ นิวตันเมตร ตรงนี้เข้าใจนะ คราวนี้ต่อไปมาดูแรง เอฟ สอง เอฟ สอง ทำมุม สามสิบ องศากับแนวประแจ คราวนี้เราบอกไอ้ระยะ R เนี่ยมันจะต้องตั้งฉากกับแนวแรงไง หรือแรงเนี่ยมันจะต้องตั้งฉากกับระยะ R แต่แรง เอฟ สอง มันตั้งฉากไหม ไม่ตั้งฉาก เราก็เลยต้องทำ เอฟ สอง ให้มาอยู่ในแนวนี้ ครูก็ลากเส้นประมาเห็นไหมคะ ชึบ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  แล้วก็เกิดแรงใหม่ที่เป็นเส้นประสีแดง แล้วครูก็เขียนว่าเนี่ยมันคือ เอฟ สอง ไซน์ สามสิบ นะ นี่มุม สามสิบ พอแตก เอฟ สอง ให้มาอยู่ในแนวดิ่งปุ๊บ มันจะเป็น เอฟ สอง ไซน์ สามสิบ ดังนั้นแรงบิดอันเนื่องมาจากแรง เอฟ สอง ก็เลยเท่ากับทอร์กหมายเลขสอง ซึ่งเกิดจาก เอฟ สอง ไซน์ สามสิบ คูณ R ใครไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำให้เป็น เอฟ สอง ไซน์ สามสิบ ใครไม่เข้าใจ อาจจะไม่เข้าใจอะแหละ แต่ว่าเป็นไงไว้ก่อน แต่ว่าเป็นไงไว้ก่อน เออ ทำนิ่งๆไว้ก่อน คืออย่างบนกระดานเนี่ย แนว F แนวดิ่งใช่ไหมคะ ระยะ R ก็อยู่ในแนวราบ อย่างเงี้ยเอา F คูณก็ R ได้เลยถูกป่ะ แต่ถ้ามันเป็นไง ถ้าเกิดมันเอียงเอียงอ่ะ มันไม่ตรงอ่ะ เราก็จะต้องทำไมคะ เราก็จะต้องแตกให้มันเป็นไง อยู่ในแนวอะไรคะ เออ อยู่ในแนวตั้งฉาก อยู่ในแนวตั้งฉาก อืม รอสักครู่นะคะ จริงๆโจทย์ก็มีซับซ้อนเยอะนะ แต่ครูก็เป็นไง ยกตัวอย่างแบบง่ายๆไปก่อน หารูปประแจไม่เจอ ไปไหนไปแล้ว เออ อ่ะ อ่าไม่เป็นไร
ไปแล้ว
อ่ะ ดูอันนี้ไปก่อนนะคะ เห็นไหม เอฟ สอง เนี่ยต้องแตกให้มาอยู่ในแนวดิ่งก็เลยเป็น เอฟ สอง ไซน์ สามสิบ ก็เลยคูณกันเหลือแรงบิดเท่ากับเท่าไหร่เอง สิบห้า นิวตันเมตร ศูนย์จุดห้า มาจากอะไรเนี่ย ศูนย์จุดห้า คือกดเครื่องคิดเลข ไซน์ สามสิบ แต่บางคนใช้บ่อยๆท่องได้และ ไซน์ สามสิบ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า แรงบิดเป็นไงน้อยลงถ้าเราออกแรงแบบเอียงๆใช่ไหมคะ เออ คราวนี้มาดู เอฟ สาม เอฟ สาม ออกแรงแบบนี้ เขาเรียกว่าทำมุม เจ็ดสิบ องศากับแนวดิ่งหรือแนวราบเนี่ย เอฟ สาม ทำมุม เจ็ดสิบ องศากับแนวดิ่งหรือแนวราบ ฮัลโหล เอฟ สาม ทำมุม เจ็ดสิบ องศากับแนวดิ่งหรือแนวราบ แนวดิ่งดิเนี่ย เนี่ยทำมุม เจ็ดสิบ องศาก็แนวดิ่ง แต่ไอ้ เอฟ สอง อะทำมุม สามสิบ องศากับแนวราบ เออ อ้าว เพราะฉะนั้น เอฟ สาม ก็จะต้องเป็นไง มันไม่ตั้งฉากถูกไหมคะ มันไม่ตั้งฉากกับระยะประแจ ก็เลยต้องแตก เอฟ สาม ให้มาอยู่ในแนวดิ่ง พลอต จุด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 ตรงนี้มา ชึบ เห็นไหม ตรงนี้จะเป็น เอฟ สาม cos เจ็ดสิบ เออ ทำไมจึงเป็น cos ทำไมอีนี้จึงเป็นไซน์ เพราะมุม สามสิบ เนี่ย มันเป็นมุมที่กระทำกับแนวราบ แต่เราต้องการแตกแรง เอฟ สอง ให้ไปอยู่ในแนวดิ่ง จึงต้องคูณด้วยไซน์ ส่วน เอฟ สาม มุม เจ็ดสิบ มันเป็นมุมที่กระทำกับแนวดิ่งอยู่แล้ว จึงคูณด้วยอะไรคะ cos เห็นไหม เอฟ สาม จึงคูณด้วย cos เลย ก็เลยเป็น เอฟ สาม cos เจ็ดสิบ คูณ r ก็เป็น ร้อย คูณ ศูนย์จุดสามสี่ ศูนย์จุดสามสี่ ก็คือ cos เจ็ดสิบ นะคะ เหลือ สิบจุดสอง นิวตันเมตรเอง เห็นไหม ฟัง ถ้าครูเพิ่มแรงไปอีกแรงหนึ่ง อย่างนี้เลย อ่า เขียนตามไปนะ เอฟ สี่ เท่ากับ ร้อย นิวตันเหมือนกัน เพิ่มไป งองู ทอร์กเนื่องจากแรง เอฟ สี่ เป็นไงคะ เอฟ สี่ คูณ ไซน์ หนึ่งร้อยแปดสิบ แสบแก้วหูดีเหลือเกิน เอฟ สี่ ไซน์ ร้อยแปดสิบ ไซน์ ร้อยแปดสิบ มันเป็นอะไร ศูนย์ คูณเข้าไปก็เลยได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นออกแรง เอฟ สี่ น็อตจะหมุนไหมเนี่ย ออกแรงในแนว ออกแรงผ่านจุดหมุนไม่หมุน หรือมาออกแรงตรงนี้ ก็ไม่หมุน ถูกป่ะ เออ แบบนั้นอันนี้เขียนเติมไปนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูต่อ ทอร์กรู้และแรงบิดในลักษณะต่างๆ แยกแยะให้ดีนะ โจทย์ข้อนี้สำคัญ เดี๋ยวจะออกข้อสอบ เก็บคะแนนครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งใครทำคะแนนไม่